สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับยูนะคะที่โตโต้คาร์อีกแล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวยูจะพาทุกท่านนะคะมาพบกับลูกค้าท่านหนึ่งนะคะ เรามาสัมภาษณ์กันว่าวันนี้ลูกค้าท่านนี้มาซื้อรถอะไรกับโตโต้คาร์ของเรานะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตก่อนนะคะ อย่างอื่นเลยขออนุญาตถามชื่อก่อนนะคะ คุณแม่ชื่อคุณอะไรคะ
ค่ะ ชื่อคุณแสงล่ามหาวีระค่ะ
คุณแม่แสงล่านะคะ ขออนุญาตเรียกคุณแม่นะคะ
ค่ะแม่อีทก็ได้เรียกคุณแม่อีทก็ได้ค่ะ ชื่อเล่นชื่ออีทค่ะ อีท
ของคุณแม่อีทนะคะ โอเค
ค่ะ
คุณแม่อีทนะคะ วันนี้ยูขออนุญาตถามแม่อีทก่อน
ค่ะ
คุณแม่อีทมาจากไหนคะเนี่ยเดินทางไกลไหมคะมาที่นี่
มาจากลาดพร้าวโชคชัย4
อ๋อ ก็คือเราอยู่ที่ลาดพร้าวโชคชัย4
ค่ะ
จ้ะ แล้ววันนี้คุณแม่เนี่ย ดูเป็นพวกรถอะไรจ๊ะ
Honda Accord ค่ะ
อ๋อ Honda Accord ค่ะ เป็นไงบ้างคะ ครั้งแรกที่ได้เห็นรถของพี่โตโต้คาร์ของเรา
เห็นก็โอเคนะ
ค่ะ
โตออโต้นี่รู้สึกว่า บรรยากาศดีค่ะ แล้วก็ชอบเจ้าหน้าที่ทุกคนที่บริการดีมากๆค่ะ
ค่ะ
ชอบมากๆ
ค่ะ ค่ะ
น่ารักทุกคนเลย
ได้ค่ะก็คือวันนี้คุณแม่มาดู
ค่ะ
Accord เนอะ
ค่ะ
แล้วก็ซื้อใช้เอง อันนี้คุณแม่โทษนะคะ
ค่ะ
รู้จักโตโต้คาร์จากไหนคะ
ในลงในเฟซอะค่ะ
ใน Facebook นี่คุณแม่วัยรุ่นเนี่ยนะเนี่ยเล่นเฟซเล่น
ค่ะ
Facebook นะคะ เห็นเราจากในเพจเนอะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็คือหา Accord อยู่แล้วก็เลยเหมือนกับชวนแฟนชวนคุณพ่อแล้วก็ชวนลูก
ชวนคุณพ่อชวนหลานมา
หลานนะคะ มาดูรถกันที่นี่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็คุณแม่มากี่ครั้งคะถึงตัดสินใจซื้อ
ครั้งเดียวค่ะ
ครั้งเดียวตัดสินใจเลย
ครั้งเดียวตัดสินใจเลยค่ะ
นะคะ ต้องขอบคุณคุณแม่นะคะ
ค่ะ
ที่ให้โอกาสทางโตโต้คาร์ของเรานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าอย่างนั้น หลังจากนี้เดี๋ยวยูจะขออนุญาตประเมินความพึงพอใจของตัวคุณแม่อีทนะคะว่า พึง
ขอเต็มร้อยเลยไหม
<laughs> ได้ค่ะ
ขอให้เต็มร้อยเลยค่ะ
ได้ค่ะ ว่าคุณแม่พึงพอใจการบริการของโตโต้คาร์ของยู
ค่ะ
มากขนาดไหนนะคะ แล้วก็ยูจะเป็นยูโตโต้คาร์มาตรฐานที่คุณวางใจได้
ค่ะ
ในสายตาของคุณแม่อีทหรือเปล่านะคะหลังจากที่ยูนับ1นับ2นับ3นะคะ
ค่ะ
ถ้าคุณแม่อีทรู้สึกประทับใจ แล้วก็พึงพอใจกับการบริการของยูนะคะ ขออนุญาตให้คุณแม่อีทยกขวดไลท์ให้นะคะ
โอเคค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าคุณแม่อีทรู้สึกเฉยๆธรรมดาธรรมดาก็นั่งสวยๆได้เลย
ค่ะ
แล้วก็ถ้าคุณแม่คิดว่าทางโตโต้คาร์ของเรามีอะไรที่จะต้องแก้ไขปรับปรุงก็สามารถพูดได้เลยนะคะ ทางเรายินดีรับฟังและนำไปปรับปรุงให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ คุณแม่
ค่ะ ค่ะ
ได้ค่ะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ ยุขออนุญาตนับนะคะ นับ1นะคะ
ค่ะ
นับ2แล้วก็นับ3 ค่ะ
นับสาม สุดยอดค่ะ
ยกไลค์แล้ว
ชี้ยกมือลูก ชี้ยกมืออย่างนี้ด้วยลูกกับคุณย่า ไม่ยกเหรอคะ <laughs> ไม่ยกให้คุณย่าเหรอลูก
<laughs> งงงงนะคะ หลานงง
หลานงง
<laughs> ได้ค่ะ ถ้าอย่างนั้นนะคะก็ ยูนะคะขอเป็นตัวแทนนะคะของโตโต้คาร์นะคะ
ค่ะ
ขออนุญาตอวยพรคุณแม่และครอบครัวนะคะให้พบแต่ความสุขความเจริญนะคะ
ค่ะ สาธุค่ะ วันนี้วันพระด้วย
ค่ะขอบคุณนะคะ
สาธุค่ะ
คุณแม่สวัสดีค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวจะขอถ่ายรูปตรงหน้ารถแล้วก็ที่มีโบอ่ะที่มีโบ
ได้เลยค่ะยินดีค่ะ ได้เลยค่ะคุณแม่ค่ะ
จะได้ไปลงเฟซ